มาย้อนไปตรงไหม
ย้อนวัยหน่อยครับย้อนย้อนวัยหน่อยครับเพราะว่าเอ่อล่าสุดมีแบบไปเจอแล้วคนก็ทักว่าไอ้ช่วงนี้แบบเออโอเคนะแบบเราสามารถน่ารักได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออใคร
ใช่
ใครใครใครเป็นคนบอก
เพื่อนๆครับเพื่อนๆครับในกลุ่มนะคนที่แบบสนิทสนิทนะฮะเราก็เลยโอเคนะงั้นเพราะฉะนั้นงาน Pop Mart Pop Land เนี่ยก็คงเข้ากับเราแล้วแหละ
อ่าไง
แต่มาแล้วยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ไหมฮะ
ยิ่งใหญ่มากครับยิ่งใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะมากแต่ว่าเขามีเขามีหลายโซนเขามีต้นคริสต์มาสที่เป็น
เออ
Pop Mart ด้วยอะไรเงี้ยครับน่ารักมาก
แล้วเป็นสาย art toy อยู่บ้างหรือเปล่า
คือจริงๆจริงๆซื้อเข้าบ่อยนะฮะแต่ว่าซื้อให้คนอื่นไม่ได้ซื้อ
โอ้ยเราไม่เราไม่เราไม่เคยแบบว่าเก็บสะสมไว้ที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
ที่บ้านก็มีครับแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดแบบเป็นตู้เหมือนคนอื่นนะแต่ว่าผมว่าหลังจากวันนี้คงต้องมีตู้แล้วแหละ
อืม
อ่า
เออ อ่ะโอเค
ชอบชอบบ้างไหมชอบชอบตัวไหนที่สุดในในใน
จริงๆแล้วผมชอบ Cry Baby ครับ ใช่ครับน่ารักดีฮะ
ครับ
มีแบบว่าแก้มกลมๆมีน้ำตานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
มีกี่ตัวแล้วค่ะเบบี้ที่บ้าน
โอ้ ก็เป็นสิบเหมือนกันครับ ตัวเล็กตัวใหญ่มีมีหลายตัวเหมือนกัน
เออ
มี secret ไหม
ยังครับยังยังไม่มีแบบหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวคงต้องหาฮะ
เขาบอกหายากนะตัว secret
ยากครับหายากครับ
อืม
ขอเลยไหม
ได้
บอกเลย
<laughs> ได้เหรอ
ได้เหรอครับ
เออเอาเอาฝากแฟนๆมามาเดินเลยลูก
เอาแบบมาเลย
ก็ฝากแฟนๆนะครับผมมาเดินนะฮะเอ่องาน Pop Mart Pop Land นะครับผมที่พารากอนนะครับมีจนถึงมกราเลยนะครับผมสิบเอ็ดมกรานะครับยังไงก็ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับก็มาถ่ายครับความอลังการความยิ่งใหญ่ของในงานจะบอกว่าจัดเต็มมากๆเลยครับฝากด้วยครับ
เอออ่ะเหมือนละครจะมีละครเหรอละครจะมาเหรอเรื่องใหม่
ใช่ฮะคือตอนนี้พรหมพยศ เขาเรียกว่าเข้าโค้งสุดท้ายแล้วครับผมใกล้ปิดแล้วแล้วก็เดี๋ยวมีแผนรักฉบับร้ายต่อเลยฮะ เป็นทุกวันจันทร์อังคารนะครับผมทางช่อง
อืม
เจ็ด เอช ดี เหมือนเดิมครับเริ่มวันที่หนึ่งธันวาคมครับ
อ๋อมันเป็นแนวอะไรรอบนี้
เออแผนรักฉบับร้ายอันนี้เป็น romantic comedy ครับผมแล้วก็ใครที่ดูไม่ทันก็ ดูย้อนหลังได้ที่ Netflix ครับ
ปูมาขนาดนี้แล้ว
เป็นไงกับการกับการทำงานยังนิกมิกยังมุ่งมั่นในการทำงานวงการละครอยู่อย่างต่อเนื่อง
คือ ก็ก็ยังต่อเนื่องตลอดเพราะว่าทางช่องหรือว่าแบบ เออเขาก็ยังป้อนงานให้เราตลอดอะไรเงี้ยเราก็ยินดีครับเราก็ยินดีเราก็ขอบคุณที่แบบยังยังป้อนงานดีๆให้เราตลอดอะไรเงี้ยเราก็เราก็ทำเต็มที่ครับ
เหมือนวันนี้เราเป็นพระเอกยืนหนึ่งในช่องเลยนะ
อุ้ย
เฮ้ย
เบอร์หนึ่ง เป็นเสาหลัก
เป็นเสาหลัก
ยืน ยืนอยู่คนเดียว
เออ
ไม่มีใครยืนเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ไม่ เป็นเสาหลักไงเป็นเสาหลักเออ
เออเพื่อนๆเข้าแบบเออเริ่มหายหายกันไปอะไรอย่างเงี้
เป็นเสาหลักของช่องไงเสาหลัก
จริงเป็น
ยเออเป็นโลโก้
ของช่อง
เสาหลัก
ช่องไปแล้วอะไรเงี้ย
ไอ้ก็ก็มีคน
เออ
เลิศ
ยืนอยู่ด้วยกันเยอะๆอ่าก็ไม่มีแค่ผมคนเดียวหรอกครับผมก็
เอ อ
อ่า
มีเพื่อนๆยืนอยู่ด้วยกัน
อ่าแล้วเราเป็นไงบ้างเรายืนอยู่เสาหน้าเลย
เออแล้ว ก็
<laughs>
เออ เราอยู่เราอยู่เสาหน้า
เราแข็งแรงอยู่เสาเดียว
เออ
ก็จะพยายามยืนให้แข็งแรง
เออ เออ
น้องๆที่เข้ามาเป็นไงบ้างมีจริงๆ
โอเคครับทุกคนทุกคนทุกคนน่ารักครับผมแล้วก็ตั้งใจทำงานกันเต็มที่ครับก็ผมก็พยายามจะปรับตัวให้เข้ากับน้องๆให้ได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมอย่างหลายคนเลยถามว่าเออสัญญามิกเหลือประมาณเท่าไหร่หรืออะไรยังไง
ตอนนี้น่าจะเหลืออีกปีหนึ่งนะฮะ ว่าคราวที่แล้วเซ็นไปไว้สองสามปี ตอนนี้น่าจะเหลืออีกปีหนึ่งครับปีกว่าๆครับ
อืม
และคิดไว้หรือยังคะ ปีปีหนึ่งที่เหลือแล้ว ที่จะต่อไปต่อไปข้างหน้า
ตอนนี้เราก็ยัง happy กับช่อง เจ็ด เอช ดี อยู่ครับ
เออ
ไม่งั้นเรามองในคำว่าเป็นนักแสดงอิสระในยุคนี้
เออ
เอ่อผมว่ามันหลายมุมมองครับ หลายมุมมองบางคนก็มองว่ามันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างทำได้หลายแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็มองว่ามันก็เป็นอะไรที่ที่มันต้องมีการแข่งขันเยอะ
อืม อืม
นะครับเพราะว่าข้างนอกเขาก็แบบทุกคนก็มีนักแสดงใหม่ๆขึ้นมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่ามันมองได้หลายแบบครับ แต่สำหรับเราผมว่ามันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยฮะว่าเราจะ
อืม
เราจะปรับตัวเองให้เข้ากับ เทคโนโลยีหรือว่าให้เข้ากับทันสมัยได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ตัวเราด้วย
อืมเพราะอย่างตอนนี้เขาก็มองว่ามิกคือช่องคิดอะไรไม่ออกบอกมิก
ตอนนี้
เอออย่างเด็กใหม่อ่ะมิกดันก็ต้องเป็นดัน
อย่างเออ
ครับ
หรือว่าเรื่องไหนที่ต้องการันตีเรตติ้งก็ต้องมิกรู้สึกยังมันกดดันมะ
เออ
โยนงานมาเลยครับเดี๋ยวผมเล่นคนเดียวก็ได้ครับ
ได้ได้คนเดียว
เล่นเล่นคนเดียวทั้งเรื่อง
แล้วยังไง
ผมเล่นคนเดียวก็ได้ฮะไม่คือเอ่อผมมองว่าเขาก็ งานมันมีหลายแบบครับมันมีหลายแบบผมมองว่าเขาก็มองงานที่เหมาะสมกับเราด้วยบางทีนะครับผมก็แต่ว่าหลายๆงานที่โยนมาเราก็มองว่าโอเคเรา
อ่า
มีเวลาไปร้านก๋วยเตี๋ยว
สามารถทำได้แล้วเราก็เราก็ทำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
อืมอ่ะเป็นไงอ่ะ
อย่าง อย่างอย่างช่องช่วงนี้ช่องเขาปรับคอนเทนต์ในช่องเป็น จี แอล บี แอล เยอะขึ้นมีเขาชวนเราเล่น บี แอล มั้งไหม
เอ่อในช่องยังครับ ผู้จัดในช่องยังยังไม่ได้ชวนเราเหมือนกันนะคงอาจจะเป็น เอ่อด้วย character ด้วยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามีโอกาสผมก็โอเคครับผมก็ผมก็แบบไม่ไม่ได้ปิดกั้นอะไรตรงนี้ฮะ
คือไม่ติดแล้วถ้าเกิดว่าเราจะต้องมาเล่นเราเล่น บี แอล
ใช่แต่ว่าคงต้องหาคู่ที่เหมาะกับผมยากนิดนึง เพราะผมก็สูงด้วยอะไรเงี้ย
เออ
เออ
เออ เออเราอาจจะดูเรื่องต้องเรื่องเคมงเคมีเลยเนาะ
อันนี้มาแล้วเบลมาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เบลชอบ
แต่พระเอกในช่องสูงๆก็หลายคนนะ
หลายคนไหมฮะใครครับหลุยเฮช
เพราะ เออ <laughs> เยสเนี่ย
ผม ผมผมกับหลุยเอง
เออ
เอออ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งทำไมอากาศมันหนาวแต่ทำไมเราร้อนในไอจี แล้วเราก็ตัดไปเลยสองโพสต์มันเป็นยังไงแรงบันดาลใจในการโพสต์รูปนั้น
คือ ถ้าผมไม่รีบลงเดี๋ยวพี่ตู้วอลลุ่มเขาจะลงหมดจนผมไม่มีอะไรลง
เออ
คือ เพราะว่าวันนี้พี่ตู้ก็ปล่อยรูปพอดีครับ
อืม
ที่ที่ไปมาลดีฟด้วยกันมาแล้วก็เอ่อโอเคภาพมันสวย นะฮะมันมีแบบ
อืม
ธรรมชาติมีวิวมาลดีฟให้มองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงนั้นเราก็แบบออกกำลังกายแบบมันมันก็มีโชว์รูปร่างบ้างนิดหน่อยอะไร
เออ
แต่คนไม่มองทะเลเลยคนมองแต่มิกเรา
เออ
ครับ
รู้สึกไงบ้างเออ
ขาวจัง
เออ
โอ้ย
เอ๊ะ
ขาว
ไปแล้วเหรอเราน่ะ
ขาว
ข่าวจังเอ๊ะอันนี้
โลกเป็นสีชมพ
เออ
เอูอ
อะไรอย่างเงี้ย
เออผมก็งงว่าชมพูมาจากไหน
เออ
เออรู้สึกไงรู้สึกไงแบบรูปพอรูปแต่รูปมันออกมาแบบโอ้โห ละสายตาไม่ได้
ไอ
ไกลไกลแล้วเรา
ไอส่วนตัว ไอส่วนตัว
ใครเลื่อยก็ต้องเห็นรูปแรกยืนอย่างนี้เลยนี่
เออ
เออ
เราแล้วกัน
เป็นไงบ้างมิกกว่าจะได้ร่างนี้มามันต้องยังไงบ้าง
ก็ค่อนข้างที่จะเราต้องมีวินัยครับมีวินัยครับเราก็ต้องแบบเรื่องการกินเรื่องออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยัง สำหรับผมผมก็ยังไม่ค่อยพอใจในรูปร่างในรูปร่างเท่าไหร่มัน
โอ้
เราเราอยากจะได้ระดับไหนอ่ะ
มันมัน ผมว่ามันยังได้อีกครับมันยังได้อีกครับต้องแต่ว่าก็ต้องอาจจะต้องใช้เวลาเพราะว่าเราเราทำงานไปด้วยเราออกกำลังกายไปด้วยบางทีอาจจะเวลาไม่เต็มที่ในการออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็ต้องค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ
เออเออเออ
เราคิดว่าจะต้องให้ได้เหมือนใครประมาณนี้
หรือมันจะต้องขนาดไหนที่มิกรู้สึกว่ามันจะพอใจในสิ่งที่
เออ
รู้เลยเป็นกระเทยดอก
เป็นอะไรอันนั้นอันนั้นเป็นกองเชียร์อันนั้นเป็นกองเชียร์นะเออ
มันมีสติปิด ช่วย
เออ
ไม่คือ
มิกตกใจเลยมึง
แปลกๆละนี่บอกแปลกๆละ
คือมันมันมันก็มันมันสามารถชัดได้อีกความจริง
เออ
เล่นเล่น
แต่แต่แต่ที่ผ่านมาภาพของเรามันก็ชัดมาโดยตลอดนะ
ผมหมายถึงซิกแพคผมหมายถึงซิกแพค
ใช่
ใช่เออมันก็ชัดโดยตลอดนะหมายถึงอ่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่ามันมันก็ยังได้อีกครับผมว่านะฮะแต่ว่าก็ก็ต้องแบบค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ
ออก
อ่ะแล้วพอมันชัดมากกว่านี้จะเห็นภาพ
มากกว่านี้
ออก
มากกว่านี้
ออกเป็น photobook เลยไหม
มีรับจองไหมฮะ
เออ อันนี้ออเดอร์เลยลูก
จะทำเยอะไหมล่ะ
เออเอาไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้ก็หลายเล่มแล้ว
ป้าแก่มาก
ตรงนี้หลายเล่มละ
เอามีคิดในหัวไหมมีคิดในหัวไหมพลไหนๆมาแล้วอ่ะทำแล้วทั้งทั้งชีวิตหนึ่งอ่ะ
เลี้ยวมากอยู่อ่ะ
ถ้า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 ไปถึงในจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคแล้วนะมันก็ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
เออ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลย
เป็นเป็นความคิดที่ดีครับ
ไม่งั้นถามใช้ชีวิตเราเหมือนเราใช้ชีวิตปกติไหมกินนู่นกินนี่ไหมเพราะว่าเราจะเห็นร่างมิกเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการจนวันนี้มันก็ยังเป็นเหมือนเดิม
เออ
เอ่อผมค่อนข้างที่จะเอ่อห้ามเรื่องทานยากครับเพราะเป็นเป็นคนชอบหาอะไรอร่อยๆทานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยากเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังค่อยๆแบบ
อ่าอ่า
ลดอาหารปรับอาหารให้มันให้มันเข้ากับการออกกำลังกายของเราแล้วผมว่ามันน่าจะดีขึ้น
ไม่งั้นพี่ถามว่าเวลาเราปล่อยตัวสุดมันแค่ไหนมันทิ้งตัวแบบว่าปล่อยตัวเลยอ่ะ
โอ้ยมีช่วงก่อนหน้านี้ครับที่แบบ หายไปหมดเลยฮะคือแบบ
ไม่มีเลย
ลงพุงอะไรก็มีก็มีเหมือนกันครับ
ชิมก๋วยเตี๋ยว
ชิมชิมก๋วยเตี๋ยวเยอะช่วงเปิดร้าน
ก๋วยเตี๋ยว
ลงอย่างนี้ได้เลยเหรอ
แล้วพอเป็นอย่างนั้นกู้ยากไหม
ก็ถามว่ายากไหมก็นิดนึงครับแต่ว่าก็ผมว่าเดือนสองสามเดือนที่ผ่านมาก็น่าจะโอเคขึ้นครับ
อืมแล้วไป
อ๋อแต่เราเป็นคนที่กู้ร่างง่ายสิถ้าอย่างนั้นแค่สองสามเดือน
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับคือคือว่าหลายๆคนถ้าเราแบบถ้าเราตั้งใจทำเต็มที่มันก็น่าจะทำได้อยู่แล้ว
มีอิน
แล้วดีใจไหมเวลาลงไปแล้วคนก็รู้สึกว่าไฟลุกในไอจีเราตลอดเวลา
ดีใจในด้านไหนครับ
หมายถึงว่าเขาว่าเออเออ
เขินไหมเออหรือยังไงบ้างไหมเขินไหมหรือยัง
ก็ก็
อยากจะ
ก็ก็ดีใจที่หลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าโอเคนะเราดูดูแลรูปร่างดี
เอ
อ่
เพราะว่า
อ
า
เออเขาคือผมมีไปมาลดีฟกับพี่ตูมาเมื่อสิบปีที่แล้ว
อ่า
อ่ะใช่อ่ะ
กับตอนนี้มีก็มีคนเอารูปมาเทียบกันแล้วก็แบบเฮ้ยโอเคนะเรายังเหมือนเดิมดูแล
อืม
แล้วสิบปีผ่าน
ตัวเองดี
อ่
ไปก็ยัง
อะไรสิบปีผ่านไปก็ยัง
ามี
แต่แต่คนไม่ได้ทักใช่ไหมว่ารูปเก่า
เหมือนเดิม เฮ้ยรูปใหม่ครับ
มี inbox ไหม inbox แปลกๆอะไรมีไหมไหนๆมีไหมเจอไหม
ตอนนี้ยังไม่มีแปลกๆครับมีแต่เพื่อนๆ inbox ก็มาแซวอะไร
อ่า
เพื่อนคนไหนบ้าง
ในกลุ่มหลายๆคนครับ
อ่ะแล้วอยากบอกอะไรกับคนที่ส่ง
อุ้ยมีโหดนตรีรับเลยเหรอดนตรีรับเลยเหรอโอ้โห
ได้รับเลย
บอกว่า บอกว่า อยากบอกอะไรกับคนที่ส่งไฟลุกให้เราคะ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมจะพยายาม ดูแลรูปร่างให้คุ้มกับไฟที่ส่งมาครับ
เออ
เออโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ